สวัสดีครับคุณผู้ชมรายการข่าวข้ามคืนผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลกลับมาพบกับคุณผู้ชมในทุกๆคืนวันศุกร์แบบนี้นะครับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ยังคงหนักหน่วงในประเทศไทยเหมือนเดิมครับเราก็หวังว่าเมื่อไหร่จะได้ฉีดวัคซีนกันสักทีใช่ไหมล่ะครับ ทีมรายการก็มีการออกกำลังกายต้านโควิดของเหล่าคนดังมาฝากกันด้วยวีคนี้จะเป็นใครบ้างไปชมพร้อมๆกันครับ
สวัสดีครับผมเบนซ์อาปาเช่ครับแล้ววันนี้เป็นโอกาสที่ดีฮะในการพามาชมบ้านและออฟฟิศของผมครับในการทำงานเพจเบนซ์อาปาเช่ว่าเราทำกันยังไงทำที่ไหนที่นี่แหละฮะเดี๋ยววันนี้พาไปดูครับ แล้วเข้ามาอย่างแรกก็เจอก่อนจะเจอฮกล็อกซี่มาเจอนี่ก่อนฮะ เจ้าแม่ นั่งรับแขกอยู่นี้ ไม่ต้องพูดนะนั่งโบกมืออย่างเดียว เชิญเลยฮะ เครียดไหมเครียดแต่ว่าเรามองมองภายนอกแล้วเราก็เห็นพี่ๆศิลปินที่เป็นเพื่อนๆกันแล้วก็คนที่เป็นอาชีพอื่นๆแย่กว่าเราค่อนข้าง เยอะดีกว่าเราก็มีเราก็เลยมองเป็นแง่บวกว่ามันไม่ใช่เราคนเดียวมันเป็นกันทั้งหมดทั้งโลกทั้งประเทศก็เลยมองให้มันเป็นแง่บวกถือว่ามีเวลาพักผ่อนกับครอบครัวมากขึ้นฮะก็รู้สึกโอเคที่เออมีเวลาอยู่กับลูกกับครอบครัวมากขึ้น เมื่อก่อนไม่เคยดูแลสุขภาพเลยเมื่อก่อนเรียกว่าชีวิตวัยรุ่นครับแล้วงานเราส่วนใหญ่ค่อนข้างอยู่กับตอนกลางคืนเป็นหลักแน่นอนมันหลีกหนีไม่พ้นในการที่สำมะเลเทเมาจนมาเริ่มดูแลสุขภาพจริงๆก็คือตอนที่สองปีมาเนี้ยเริ่มมีลูกเริ่มเบาลง แล้วลูกวิ่งก็จะเข้าโรงเรียนเนี่ยเริ่มเบาลงแล้วเพราะภรรยาเขามีพูดว่าถ้าผมตายไปเขาจะหาผัวใหม่
ผมตายไปเขาจะหาผัวใหม่ หาผัวใหม่
ตอนนี้มาเล่นในนี่ฮะเซิร์ฟสเก็ตเริ่มยืนบนบอร์ดได้แล้วตอนแรกเล่นเอาแฟชั่นครับแต่พอเล่นได้วันแรกจริงๆมันมีการร่างกายเยอะมันไม่เหมือนสเก็ตบอร์ดมั้งมันมีการบิดอย่างเงี้ยบิดบิดบิด สุดท้ายเราลองจับแคลอรี่ดูที่เป็นเอ่อเป็นนาฬิกา วันหนึ่งมัน burn ได้เป็นพันแคลอรี่เลยนะ burn เยอะ burn เยอะมากก็เลยเล่นจริงจังเลย
แม่ก็มีออกกำลังกายนะ แล้วก็ชวนพวกเพื่อนๆมาออกกำลังกายกันอะไรอย่างเงี้ย
ปีนี้แม่อายุเท่าไหร่แล้วนะ
ตอนนี้แม่จะหกสิบละ
ปีนี้หกสิบ ก็เลยก็เลยมีคุยกับแกว่าให้ ออกกำลังกายมากขึ้นเรื่องสุขภาพมันต้องมีทั้งใจแล้วก็กายด้วยหลังๆเนี่ยก็เลยตามใจแกส่วนหนึ่งไม่ได้ไปบีบบังคับแกว่าต้องงดมันต้องงดโค้กงดนู่นงดนี่นะก็ตามใจก็ได้ให้มีความสุข
แม่ก็คิดว่าอันไหนความสุขเราทำไปเลย
อืม ซึ่งแนวทางใครแนวทางมันแต่ด้วยวัยอย่างแกผมก็ตรวจด้วยแล้วก็ให้ใช้ชีวิตตามที่แกชอบด้วยนะมีการไปว่ายน้ำตั้งแต่สี่ห้าเดือนถึงขวบหนึ่งตอนนี้ลูกเริ่มสองขวบขาเริ่มแข็งใช่ไหมฮะก็เริ่มมีจักรยานขาไถสามขวบนี่ก็จะเริ่มไปเล่นจักรยานปั่นละ เริ่มไปเรื่อยๆหลักๆนี่จะเป็นวิ่งเตะบอลมากกว่าแล้วก็จักรยานขาไถของเขา สำหรับคนที่ยังไม่เคยออกกำลังกายหรือไม่ได้คิดออกกำลังกายนะครับผมว่าคำเชยๆคำนี้ใช้ได้คำที่เขาว่าสุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ทำเอาเองมันเรื่องจริงครับ เล่นสักนิดหน่อยเอาสักเริ่มจากน้อยไปมากการเล่นกีฬาไม่จำเป็นต้องไปซื้ออุปกรณ์ซื้ออะไรราคาแพงไปเช่าสนามไม่จำเป็นครับการอยู่กับบ้านเนี่ยแหละพาแม่เดินเล่นหรือพาลูกเดินเล่นหรือพาคนแก่ที่บ้านดูแลเดินไปตลาดไปนู่นไปนี่ลองมาเดินลองมาอะไรแบบนี้ดูนี่แหละคือการได้ประโยชน์ได้กับร่างกายเราฮะนี่แหละออกกำลังกายเริ่มจากเล็กๆน้อยๆครับ คิดถึงกีฬาคิดถึงกกทครับ
สวัสดีค่ะพบกับเบสรักวณีคำสิงนะคะ อย่างที่คุ้นหน้าคุ้นตาหรือใครไม่คุ้นนะคะ ก็ขอแนะนำตัวเองนะคะ ก็คือว่าเบสนะคะ เป็นลูกสาวพ่อบาสสมรักคำสิงนะคะ ทุกคน คือบางคนเนี่ยก็อาจจะแบบเห็นแต่ใน YouTube ว่าแบบชอบทำนู่นทำนี่ทำจริงหรือเปล่า เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปนั่งเมาท์มอยข้างในเดี๋ยวเมาท์ให้ฟังว่าอยู่บ้านทำอะไรบ้างในช่วงโควิดมาค่ะคอนเทนต์ตอนแรกเนี่ยคือมาแบบด้านฟุตบอลเลยก็คือจะถ่ายน้องแข่งบอลแข่งบอลทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่ได้เป็น vlog พอโควิดด้วยอะไรด้วยก็เลยเปลี่ยนเป็น vlog แทนเป็นไลฟ์สไตล์แต่ละคนมีสีสันมีแบบว่าเป็นคอนเทนต์สร้างสรรค์มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับ channel คำสิงแฟมิลี่นะคะทุกคน คือด้วยความเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยเขาขายความเป็นไลฟ์สไตล์อยู่แล้ว ซึ่งคนเราทุกคนก็ต้องอยู่บ้าน พอโควิดก็ต้องอยู่บ้าน มันก็เลยทำให้การอยู่บ้านเนี่ยสามารถเป็นคอนเทนต์ได้หมดเลย ก็เลยทำให้ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับการเป็นยูทูบเบอร์ของหนู แต่อาจจะมีผลกระทบในเรื่องของแบบการออกไปข้างนอกมากกว่า จริงๆ หนูเป็นคนกินข้าวครบทุกมื้อนะคะ กินอาหารครบไม่ไม่เคยอดข้าว ถ้าอยากกินขนมอะไรแบบเนี้ยก็ก็ทานตามที่ตัวเองอยากทาน แต่ว่าไม่ใช่แบบเอาซะแบบอิ่มหรือแบบเอาจุใจไม่ขนาดนั้น พยายามพักผ่อนให้เพียงพอ การแต่งตัวอะไรเงี้ยเป็นเทคนิคลับนะคะ <laughs> ใส่ชุดแขนยาวขายาวอะไรเงี้ยช่วยให้แบบว่าเหงื่อออกก็ทำให้เราแบบเผาผลาญได้ดีหุ่นจะได้ผอมอะไรเงี้ย แล้วก็ตอนเย็นคือจะวิ่งทุกๆเย็นค่ะ ให้ร่างกายแบบว่าได้ขยับอะไรเงี้ยเยอะๆค่ะ วิ่งนี่ก็ถือเป็นกีฬาแล้วแต่ว่าหนูก็ชอบต่อยมวยเหมือนกัน คือเวลาทุกครั้งที่หนูเข้าค่ายมวยแล้วหนูแบบได้เตะได้ต่อยหนูได้แบบปลดปล่อยหนูสนุกมากหนูชอบมากแต่ว่ามันเหนื่อยจริงๆถ้าเราจะไปต่อยมวยจริงๆก็ต้องหาวันที่แบบพรุ่งนี้ไม่มีงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่างจริงๆอะไรเงี้ยถึงจะไปต่อยมวยอะไรเงี้ยค่ะ พ่อสอนหนูต่อยมวยตั้งแต่เด็กแล้วค่ะเทคนิคที่เขาสอนนะมันก็ยังใช้ได้ถึงทุกวันนี้หนูสามารถแบบว่าเจอแบบคนมาแบบทำร้ายร่างกายหรืออะไรเงี้ยก็สามารถป้องกันตัวได้นิดนึงอะไรเงี้ยค่ะหนูไม่ได้พูดเอาใจพ่อหนูชอบต่อยมวยชอบนักมวยด้วยพ่อเนี่ย <laughs> ไม่ได้เอาใจเลยนะแต่ชอบนักมวยมากเลย นี่นะคะก็เป็นไลฟ์สไตล์ของเบสนะคะที่อยู่บ้านในช่วงโควิดนะคะสิ่งสำคัญที่เบสทำที่บ้านแน่นอนเลยก็คือการออกกำลังกายนะคะบางทีคุณพ่อคุณแม่ว่างก็ชวนพ่อแม่มาออกกำลังกายด้วยกันนะคะก็จะได้ทำกิจกรรมครอบครัวไปด้วยแล้วก็ได้สุขภาพดีแข็งแรงหุ่นดีด้วยนะคะแล้วก็ปลอดภัยด้วยเพราะเราอยู่บ้านนะคะมาออกกำลังกายกันเยอะๆในช่วงโควิดนะคะอยู่บ้านก็ออกกำลังกายที่บ้านนะคะชวนคุณพ่อคุณแม่มาออกกำลังกายได้ทำกิจกรรมกับครอบครัวแล้วก็สุขภาพเราก็จะดีด้วยนะคะก็มีแต่ผลดีๆสิ่งดีๆเนาะก็อยากให้ทุกคนออกกำลังกายกันเยอะๆค่ะ กกทอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทยค่ะ
มาต่อกันที่เครื่องดื่มเป๊ปซี่โดยบริษัท ซันโทรี่ เป๊ปซี่โคเบเวอเรจประเทศไทยจำกัดผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องดื่มยอดนิยมภายใต้แบรนด์สินค้าของซันโทรี่และเป๊ปซี่โคในประเทศไทยจับมือพันธมิตร GrabFood ผุดแคมเปญใหญ่ GrabFood และเป๊ปซี่เพื่อนซี้จัดให้ปี สาม ที่กลับมาพร้อมกับแนวคิดจัดความอร่อยเหมือนเป็นเพื่อนซี้สายกินให้กับผู้บริโภคตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมอบสิทธิประโยชน์ให้ทั้งร้านค้าที่ร่วมรายการของเป๊ปซี่และลูกค้าที่สั่งอาหารผ่าน GrabFood และเป๊ปซี่แฟนตัวยงส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงส่วนลดสำหรับผู้ใช้บริการทั้งรายใหม่และลูกค้าเดิมกว่า สี่แสน รหัสด้วยครับ
ครับผมปีนี้ทาง Pepsi นะครับกับ GrabFood เองเนี่ยเราก็มีแนวคิดนะครับในเรื่องของเราเนี่ยทั้งคู่เนี่ยเป็นเพื่อนซี้นะครับของผู้บริโภคนะครับในทุก moment นะครับของการการทานอาหารงั้นในไม่ไม่ว่าจะเป็น moment ต่างๆนะครับคุณอยู่กับเพื่อนนะครับอยู่กับครอบครัวนะครับหรือว่าอยู่กับคนรักเวลาพิเศษมีการเฉลิมฉลองฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยทั้ง GrabFood แล้วก็ Pepsi เองเนี่ยจะนำสิ่งพิเศษมาสู่ผู้บริโภคครับ มันแค่นี้ไม่พอเราจะต้องการให้ร้านค้านะครับซึ่งเป็นลูกค้าของ Pepsi เนี่ยได้สิทธิประโยชน์นะครับในเรื่องของการอยู่บน GrabFood ด้วยเช่นกันนะครับส่วนแคมเปญต่างๆเนี่ยอยากให้ติดตามชมกันครับ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยผู้บริโภคเนี่ยสามารถที่จะ enjoy หรือว่าชอบเอมการส่งฟรีอะนะคะ ต้องใช้โค้ด Pepsi New สำหรับผู้ใช้ใหม่อะค่ะก็คือลดร้อยบาทเลยนะคะสำหรับการสั่งขั้นต่ำสองร้อย แล้วก็ enjoy การส่งฟรีนะคะ มีทั้งหมด สี่แสน โค้ดนะคะแล้วก็สามารถใช้ได้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้อะค่ะ
ปิดท้ายกันที่แอคมี่วรวัฒน์นักร้องนำ Double Dip ฉลองยอดวิวซิงเกิลล่าสุดบิตคอยน์ฝันใหม่ทะลุ หก ล้านวิวด้วยกระแสตอบรับอย่างท่วมท้นไปฟังแรงบันดาลใจในการทำเพลงนี้กันครับ
สำหรับเพลง Bitcoin หรือเพลงฝันใหม่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเดิมทีเนี่ยตอนที่เราทำเพลงกันเนี่ยมันเป็นช่วงที่เราต้องการจะสร้างกำลังใจให้กับตัวพวกเราเอง ในส่วนตัวของผมเองเนี่ยฮะเป็นนักเทรดด้วย แล้วเราก็เป็นนักร้องนำวง Double Deep ด้วยเราก็เลยคิดว่ามันน่าจะมี symbolic อะไรบางอย่างที่มันสามารถที่จะบอกถึงความพยายาม เราก็เลยเอา Bitcoin เนี่ยมาเป็น symbolic ฮะสำหรับการทำเพลงเพลงนี้ มันก็เลยกลายเป็นเพลงที่ชื่อว่า Bitcoin ฝันใหม่ เพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินใหม่และการเงินเก่า แต่เราไม่ได้มองถึงเรื่องการเงินเลยเรามองถึงความเป็นบิตคอยน์ความพยายามของบิตคอยน์ที่ทำลายกำแพงหัวใจของคนทั้งโลกจนกลายมาเป็นสกุลเงินใหม่ของโลกสกุลเงินหนึ่งก็สำหรับช่วงนี้นะครับก็เป็นห่วงพี่น้องชาวไทยทุกคนนะฮะที่เรากำลังจะต้องก้าวข้ามผ่านวิกฤตครั้งนี้นะครับมันอาจจะยากลำบากและผมรู้สึกดีมากๆที่ได้ปล่อยเพลงนี้ออกมาพอดีในช่วงวิกฤตระลอกที่สองและระลอกที่สามที่เกิดขึ้นหรือมันจะจบเมื่อไหร่เราไม่รู้ไม่มีใครรู้ฮะแต่ถ้าเรามีความฝันเรามีความหวังอยู่ตลอดนะฮะแล้วฟังฟังเพลงนี้แล้วดูบิตคอยน์เป็นตัวอย่างว่าบิตคอยน์เขาต้องใช้เวลาในการ พิสูจน์ตัวเอง กว่าจะผ่านมาเป็นสิ่งที่มีมูลค่าได้ชีวิตคนเราก็เหมือนกันครับอยากให้ทุกคนเนี่ยระวังตัวให้ดีแล้วก็เตรียมพร้อม ฝันไว้ทุกวันฝันใหม่ทุกวันนะครับเตรียมพร้อมในวันที่ประเทศของเราโลกของเราจะกลับมาเป็นปกติแล้วทำความฝันให้เป็นจริงครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ Stay safe ครับ
สำหรับค่ำคืนนี้นิวและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์และที่สำคัญการ์ดอย่าตกนะครับ